ออกเดินทางมาตั้งไกลแสนไกลเจอผู้คนมากมายหลายหลากอยู่แค่เพียงข้ามวันพอสว่างรุ่งสางก็ต้องจากต่างต้องออกเดินทางไปอีกไกลแสนไกลถ้าฉันจะฝากความรักไว้ที่เธอ เมื่อเธอเดินทางให้เธอติด
ผม นายสุพิศ เพ็งพินิจ ลูกจ้างประจำ มีหน้าที่รับผิดชอบ คือจัดสถานที่และประจำพิธี ตามที่ได้รับมอบหมาย จาก ผู้บังคับบัญชา ทั้ง กิจกรรมภายในและ กิจกรรม ตามชุมชนในเขตเทศบาลเมืองหนองปรือคือผมทำงานตั้งแต่ เป็น ลูกจ้างทั่วไปครับ แล้วก็ เมื่อตอนแรกที่ผมเข้ามาอยู่ก็ ยังไม่ได้รับหน้าที่เป็น พนักงาน ลูกจ้างประจำก็มีหน้าที่ที่รับมอบหมายคือ มา ขับรถขยะบ้างเก็บกวาดขยะบ้างอะไรเงี้ยก็อยู่ มาจนได้ยกระดับขึ้นเป็นเทศบาลก็ ทางผู้บังคับบัญชาก็ได้บรรจุ เป็นลูกจ้างประจำให้เมื่อปีพศสองห้าสี่หนึ่งครับจนถึงปัจจุบันนี้ก็ สองห้า หกเจ็ด ก็รวมยี่สิบหกปีแล้ว สำหรับ ความประทับใจใน การที่ได้ เข้ามาปฏิบัติงานใน เทศบาลเมืองหนองปรือ ก็ มี หลายเรื่องก็คือ มีโอกาส ได้เข้ามาเรียนรู้ ได้เข้ามาทำงาน ซึ่ง ตรงนี้ เป็นทั้งบ้าน เป็นทั้ง เหมือนวิทยาลัย สารพัดช่างชื่อดังแห่งหนึ่ง ที่ ผมมีโอกาสได้เข้ามา สัมผัส และ ได้เรียนรู้อย่างเต็มที่ซึ่ง กับผมนั้นไม่มี ความรู้ หรือไม่มีทฤษฎีในการปฏิบัติงาน มาก่อน ก็มาเรียนรู้เอาที่นี่ สุดท้ายก็ ขอขอบคุณ ผู้บริหารทุกท่าน สมาชิกสภา ผู้บังคับบัญชา แล้วก็ เพื่อนร่วมงานทุกคน ที่ ให้โอกาสผม แล้วก็ สู้ มาด้วยกัน ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ขอบคุณมากเลยครับ
สักวันจะกลับมาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา เราเป็นเพื่อนกันแล้วไม่ว่านานเท่าไรยังไงก็เป็นเพื่อนกัน เอ่ยแค่เพียงคำลา พ้นค่ำคืนนิทรา